อันนี้เรียกว่าฝึก รูปในรูปแบบโดยใช้มือเคลื่อนไหว มีสิบสี่จังหวะ แต่ละจังหวะท่านก็บอกให้รู้สึก เนี่ยพอพลิกปั๊บเนี่ยรู้สึกยกขึ้นมานี่มันก็รู้สึกนะ อันนี้มันเป็นคำพูดแต่เวลาเราฝึกจริงเนี่ยมันก็เหมือนกับรับรู้แบบสบายสบายอะ ลองนึกออกไหมว่าตอนที่ไม่ยกมือแบบนี้มันก็อย่างหนึ่งแต่พอพอทำแบบนี้มันก็อีกอย่างหนึ่งมันเกิดการรับรู้อะรับรู้ นึกออกไหมเมื่อก่อนเนี่ยลองดูนะความแตกต่างคือ ถ้าเราไม่ฝึกแบบแบบนี้ นะวันหนึ่งเนี่ยแต่ละวันเนี่ยแต่ละเวลาเนี่ยมือเนี่ยมันจะเคลื่อนเยอะแยะมากหมดเยอะแยะมากเลย คูบ้างเหยียดบ้างคูบ้างเหยียดบ้างเนี่ยเกาหัวเกาเนี่ยมันเคลื่อนตลอดทั้งวัน แต่เราไม่รู้สึกตัวเลยเพราะว่าเราไม่เคยฝึกมาก่อนมันก็เลยเคลื่อนไปแบบ แบบไม่รู้ตัวแต่ถ้าเราตั้งใจที่จะ ทำให้มันเคลื่อนเนี่ยมันก็จะทำให้เกิดการรู้สึกตัวได้ นึกออกไหมเห็นความแตกต่างไหม โยมแม่เห็นความแตกต่างไหม อ่าเนี่ยทุกคนแหละวันๆเนี่ยร่างกายเนี่ยเคลื่อนไหวทั้งวัน แต่ไม่รู้สึกตัวเลยเพราะว่าไม่ผ่านการฝึกมาก่อน ต่อให้ฝึกมาแล้ว ยังไงก็ลืมอีก จนกว่าจะฝึกเยอะๆเยอะๆแล้วมันก็ค่อยรู้สึกตัวมากขึ้นมากขึ้น นะเพราะนั้นตรงนี้ก็เป็นสิ่งที่ต้องทำแต่จริงๆอ่ะความรู้สึกตัวเรื่องกายเคลื่อนไหวไม่ใช่มีแค่มือเคลื่อนไหวแบบนี้ หลวงพ่อยกตัวอย่างนะ แม้กระทั่งพระพุทธเจ้าท่านก็สอนหลวงพ่อเทียนท่านก็สอน หลวงพ่อเทียนท่านใช้ท่านใช้แบบคำรวมๆเขาบอกว่า กายเคลื่อนไหวโดยวิธีใดๆก็ให้รู้สึก เห็นไหมกายเคลื่อนไหวโดยวิธีใดๆก็ให้รู้สึกเช่นมันเคลื่อนไหวแบบนี้เนี่ยสมมติเนี่ยแบบนี้เนี่ยเนี่ยเคลื่อนไหวแล้ว อ่าก็ให้รู้สึก มันจะเอียงไปข้างหน้าเนี่ยโยมลองทำดูเนี่ยเอาเอียงมาข้างหน้าเนี่ยเนี่ยมันก็รู้สึกได้แอนไปข้างหลังเนี่ยเอาลองทำดูเนี่ย อ่ามันก็รู้สึกได้นึกออกไหม เนี่ยกายเคลื่อนไหวโดยวิธีใดๆก็ให้รู้สึกจริงๆมันก็คือชีวิตประจำวันนี่แหละ แต่เราใหม่ๆก็คือ สนใจตั้งใจนิดนึงว่าอ๋อมันเคลื่อนแบบนี้นะเอาทีนี้แบบนี้บ้างแบบนี้สมมติว่าโยมจะหันไปข้างซ้ายเนาะเอาหันไปข้างซ้ายที่หันหน้าไปข้างซ้ายหันอ่ะโยมแม่หัน อ่าหันมาข้างขวา เนี่ยหันไปหันมาเนี่ยลองสังเกตไหมมันจะมีความรู้สึกความตึงความ ความอะไรแล้วแต่เนี่ยมันจะรู้สึกรับรู้ได้นี่ เอาโยมจะสะบัดหน้าเร็วๆก็ได้เนี่ย อืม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  รู้สึกได้ไหม เออต่อไปกรรมฐานของโยมอ่ะโยมจะนั่งแบบ คือให้มันถูกกาลเทศะเนาะโยมก็หมายถึงว่าณสถานที่แบบนี้โยมก็นั่งแบบนี้บ้างพอมันเบื่อแล้วก็แบบโน้นบ้างอย่างเงี้ย ก็รู้ได้ทั้งวัน เข้าใจไหม เออ แล้วก็อันนี้แค่ยกตัวอย่างนะเผื่อจังหวะใดจังหวะหนึ่งแล้วโยมรู้สึกอยากจะเอามาฝึกก็ก็ทำให้ทำตามนี้ เอาอย่างเช่นเวลามันเดินไปข้างหน้าถอยมาข้างหลังเนี่ย อันนี้ก็รู้สึกได้เวลานอนอย่างเงี้ย จากนั่งเป็นนอนเนี่ยระหว่างเอียงอย่างเงี้ยมันก็รู้สึกแล้วพอนอนแล้วมันก็ยังรู้อยู่ว่านอนแล้ว พอเข้าใจเนาะ เอาเอาแบบย่อยกว่านี้อีกกลืนน้ำลายดิกลืน กลืนน้ำลาย รู้สึกได้ไหม เออเอากลืนอีกกลืนอีก ตามทำตามที่หลวงพ่อบอกนะให้กลืนน้ำลายนะ เอาเตรียมหลักดีๆเดี๋ยวน้ำลายไม่มีจะกลืน ตอนนี้อย่าเพิ่งกลืนเนาะ แล้วก็เหมือนกับว่าให้มีคำตอบกับตัวเองว่าเฮ้ยกลืนน้ำลายมันก็รู้สึกก็คือรู้ได้นะเนี่ยเอากลืน รู้ได้ไหม เออรู้ได้ต่อไปเนี่ยนอนกลืนน้ำลายก็ได้นั่งกลืนน้ำลายก็ได้เดินกลืนน้ำลายก็ได้ขอให้รู้สึกอ่ะเอาเอากลืนอีก อืมเห็นไหม มันกลืนครั้งหนึ่งรู้ครั้งหนึ่งถูกต้องไหม เอออ่าเอากลืนอีก อืมก็รู้อีก กลืนเลย กลืน กลืน กลืนนะตามที่หลวงพ่อบอกนะบอกอย่าดื้อกันนะ <laughs> เอากลืน กลืน กลืน มันรู้ได้ไหมว่ากลืนไม่ได้ รู้ได้ไหมว่ากลืนไม่ได้ รู้ได้ ทีเนี้ย ที่ฝึกนะเราฝึกให้มีตัวรู้นะ ให้มีตัวรู้คือกลืนได้ก็รู้กลืนไม่ได้ก็รู้เห็นไหม อันเนี้ยมันมีตัวรู้ไงรู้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 สึกรู้รู้ เออเพราะฉะนั้นต่อไปเนี่ยเวลามันผิดเนี่ยจริงๆอ่ะโยมยกมือยกมือเนี่ยผิดจังหวะเนี่ยมันรู้ได้ไหม รู้นี่แสดงว่ามีสติอยู่ คือมันผิดมันเผลอไปก่อนอ่ะมันเผลอเขาเรียกว่ามันหลงไปหลงไปทำผิดอ่ะเนาะหลงกายเนี่ยมันหลง แล้วก็ไอ้ตัวรู้ก็รู้ว่าว่าหลงว่าผิดอ่ะประมาณเนี้ย นึกออกไหม เออก็กลายเป็นว่าเฮ้ยมันถูกก็รู้ผิดก็รู้ เนี่ยเขาเรียกว่าตัวสติละไอ้ตัวรู้เนี่ย ผิดก็รู้ถูกก็รู้ นึกออกเนาะ เออจริงๆไอ้เรื่องนี้เรื่องรู้มันมันไม่ยากหรอกแต่เรามันยากตรงที่เราจะทำให้ได้ เราจะทำไม่ให้มันผิดเลยแต่ตัวรู้เนี่ยมันรู้ไปแล้วว่าถูกก็รู้ผิดก็รู้ โอเคไหม เออ เดี๋ยวเดี๋ยวจะเปิดเรื่องของการเดินจงกรมให้ให้ดูกันเนาะ แต่ไอเนี้ยที่ที่เราฝึกเป็นแล้วเนี่ยต่อไปก็ก็ฝึกตามรูปแบบระหว่างเวลาเราปฏิบัติระหว่างวันเนี่ยบางช่วงเราก็นั่งยกมือใช่ไหมอ่ายกมือบางช่วงเราอาจจะนั่งอย่างเมื่อกี้เนี่ยแบบเนี้ยเออใช่ไหมแบบนี้ก็ได้แล้วแล้วก็หันแบบนี้เนี่ยได้หมดแหละขอให้รู้สึก ก็กลายเป็นว่ามันผสมผสานกัน แบบโน้นบ้างแบบนี้บ้างแต่ก็เออเขาเรียกว่าอย่าอย่าขี้เกียจอย่าอย่าขี้เกียจที่จะทำอ่ะ ทำก็แบบเนี้ยอืม อ่าทีนี้เดี๋ยวจะเปิด จะเปิด การเดินจงกรมเนาะหลวงพ่อคำเขียน ต้องเอาภาพนี้มีมันจะมีเสียงมั้ง รู้จักหลวงพ่อคำเขียนมาก่อนไหม บอรู้จักไหมไม่รู้เนาะใครไม่เคยรู้จักหลวงพ่อคำเขียนยกมือ โอ้หลายคนเนาะอืม นี่รูปภาพเอา <laughs> อันนี้จอบัง ตรงไหนมีอ่ะ อันนี้รูปเล็กเออได้ ท่านมรณภาพปี ห้าเจ็ด อ่ามรณภาพนี่ปีที่สิบเอ็ดแล้วแป๊บเดียวสิบเอ็ดปีแล้ว ท่านก็เป็นครูบาอาจารย์เป็นประธานสงฆ์อยู่ที่นี่มีพระอาจารย์ไพศาลเป็นเจ้าอาวาส เนาะและท่านก็ป่วยอาพาธเป็นมะเร็งที่ต่อมน้ำเหลือง แล้วก็มันต่อมน้ำเหลืองโตแล้วก็ไปเบียดไอ้ไอ้ไอ้ท่อหายใจอะ แล้วก็จนกระทั่งเจาะคอ พอเจาะคอแล้วตอนหลังมันก็ยังเบียดอยู่แล้วก็สุดท้ายก็คือ หายใจไม่ออกแล้วก็ มรณภาพไป แต่ท่านไม่เป็นทุกข์เลยนะ ขนาดหายใจไม่ออกท่านไม่เป็นทุกข์ โยมต้องฝึกถึงขั้นที่ไม่เป็นทุกข์เด้อ นึกออกไหมเพราะว่าตอนที่หลวงพ่อเกริ่นเอาไว้ก็คือปฏิบัติธรรมเนี่ยต้องถึงขั้นที่ว่าพ้นทุกข์ไง ทุกข์มีอยู่แต่ไม่ต้องไปเป็นทุกข์ เอาใหม่ทุกข์มีอยู่แต่ไม่ต้องเอา ทุกข์มีอยู่แต่ไม่ต้องเอาเราไปเป็นทุกข์ ให้มันมีแต่ทุกข์ <laughs> เออฟังไปก่อน <laughs> มันมีแต่ทุกข์แต่ มันไม่ใช่เราทุกข์ เออนี่นี่หยอดให้หน่อยหนึ่งก่อน ฟังยากเนาะ มันมีแต่ทุกข์ แต่ไม่ใช่เราทุกข์